กราบสบายดีเด้อพี่น้องมาพบพ้อกันอีกแล้วก็ส่องสาวจิ๋วบ้านนาเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ กราบสบายดีตอนแลงๆเด้อค่ะพี่น้อง สบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อค่ะบ่ว่าอยู่ลาวอยู่ไทยหรือว่าต่างประเทศนะคะที่กำลังรับชมช่องสาวจิ๋วอยู่นะคะในตอนนี้ มื้อนี้สาวจิ๋วมา ใส่ปุ๋ยพรวนดินหมักถั่วดินพี่น้องเอ้ยนี่บรรยากาศ ดีดีพี่น้องเดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกันเลยเด้อค่ะวิธี พรวนดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยถั่วลิสงเด้อค่ะพี่น้อง ตายน้ำมันคือดินก็ได้ เขาจะตายอยู่บ่ตะควร ตายน้ำเนาะ เออ มันเป็นหยัง มันเป็นหยัง เฮาสิหว่านปุ๋ยก่อนพี่น้องเอ้ยปุ๋ยสูตรสิบหาได้เนาะเฮ้ยเนาะกากระต่ายบินเนาะ นี่หลังจากเฮาหว่านปุ๋ยแล้วเฮาก็สิเสียหญ้าขูดดิน เสียหญ้าไปน้ำพ่นดินไปน้ำอะไรพี่น้องนี่ บรรยากาศวันนี้ แดดได้มื้อนี้นะ ผู้เฒ่าควรกับเฒ่าโค้งกะ บ่ทันละพักผ่อนซ้ำ เสียหญ้าอะไรพี่น้องเฮาก็ปลูกแล้วผัดเสียหญ้าต่อ บ่ เฮ็ดอย่าอู้งาน ให้แต่เมียเฮ็ดบ่ <laughs> ยืนข้ามแอวอยู่ <laughs> อันนี้คงก็ไม่เท่าควรสองเถา <coughs> แดดอลีเดอร์มือนี่พี่น้อง มือฮ้อนมือหนาวหั่นแหละหนาวตลอดก็ห้อยบ่ไหวได้เฮ้ย น้องไทกะนอนอยู่กับพ่อใหญ่ หญ้าสนแห้งหลายพี่น้อง บักถั่วดินฮะก็ขึ้นมาหญ้าเต็มเลยพี่น้องจ้ะ นี่ฮะก็จะคั่วข้าวแบบนี้พี่น้อง สวหญ้าสวอันปุ๋ยสวขี้ดินข้าวเหงาแต่ละเหงา นี่ ระวังซับเหงามันนะคะ ก็ได้ให้หนึ่งพี่น้องเอ้ย หญ้าเออสวเอาแน่แถวขอบมันก็ได้ พอดีพรใหม่เลิกเวียก พอดีลงมาสวยกัน แล้วคลองนี่ก็พอดีได้ให้หนึ่งพี่น้อง ตายน้ำหมักถั่วดินก็ได้ออกมาก็ตายน้ำ ตัวท่านละออกก็มีตัวยังงอกอยู่ก็มี จังแนวใดนะโฮยออกบ่ทอกันพี่น้องเอ้ย นี่แล้วละพี่น้องให้หนึ่งเป็นที่เรียบร้อย รับบอกสามีคือ
ครับ ของปักแน่นอน
มันเจ็บแดงเบิด แพมเพิร์ดที่บ้านแพมเพิร์ดเวียด แต่เธอได้จะเป็นอื่นห่านเวียดเลย คือแพมเพิร์ดห่านเวียด แดงเบิด หามกดแดงเบิด เดินว่ามันหายเวลามันอยู่ หญ้าลายพี่น้องเอ้ย ขนาดบ่ทันละหญ้าทันละใหญ่เด้นี่หญ้ายังน้อยๆ คือเฮ็ดแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยเสียหญ้าพอกระพรวนดินไปพร้อม ใส่ปุ๋ยไปพร้อมเพราะว่าเราบ่ได้ใส่ปุ๋ยรองพื้น คันหมดก็จะใส่ปุ๋ยรองพื้นก็มันก็บ่ได้ใส่มีแต่พรวนดินอย่างเดียว หรือว่าก็จะใส่ปุ๋ยอีกบ่ ฮะ
ใส่ปุ๋ยรองพื้นเขาก็มีแต่พรวนดิน เสียหญ้า
อันนี้เราบ่ได้ใส่ปุ๋ยรองพื้นพี่น้องตอนเราปลูกนะ แดดยามแลงพี่น้องเอ้ยสิว่าบ่แดดบ่แห้งเด้อ แห้งอยู่เด้อแดด อืม หว่านปุ๋ยแบบนี้ก่อนพี่น้องเราต้องมาพรวนดินเสียหญ้านะ นี่พรใหม่หว่าน หว่านแบบยายๆออกน้ำหันนะเฮ้ย จังบ่เปลือง จังบ่เปลืองปุ๋ย หญ้าหลายปะโทได้ให้นี่ก็ได้ ให้ที่สองพี่น้อง แดดแดดมื้อนี้ท้องฟ้าแจ่มใส นี่พี่น้องแล้วละให้หนึ่ง กำลังต่อให้ที่สองพี่น้องหากได้คู่หนึ่งให้ที่สองนะคะ พี่น้องค่ะ แล้วก็ตอนนี้สาวจิ๋วก็ว่าสิขึ้นเมื่อพี่น้องเพราะว่า เขาเมื่อหับนอนใหม่แล้วก็สิเมื่ออาบน้ำให้น้องไทก้ามันค่ำแล้วพี่น้องอย่ามันหนาว บรรยากาศก็แดดแดดพี่น้องปองปาย พวกแล้วก็จะขึ้นเมื่อฮะ สิขึ้นเมื่ออะไรพี่น้องเมื่ออาบน้ำให้ลูกก่อนบัดนี้โอเคแหละพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าจะมาสืบต่อพี่น้องเอ้ย ไก่ พระควรถ้าปลูกนี่สิฮอดเดือนละบ่ ได้จักทิศแหละ บ่ทันฮอดเดือนเนาะ สามทิศบ่ <laughs> ประมาณสามทิศพี่น้องเอ้ยทันละ ทันละฮอดเดือน อืม เออ บ่ทันฮอดเดือนพี่น้องเอ้ย บักถั่วดินก็ได้แต่ว่ามัน บางในบ่สมบูรณ์กะฮักกะงอกขึ้นฮักกะพ่นเนาะบางในบ่สมบูรณ์นะพี่น้องก็ฮักกะ พ่นขี้ดินขึ้นมาหั้นนะ แล้วก็ในที่มันสมบูรณ์นะมันก็คือแบบใหญ่แล้ว ในที่มันบ่อันนั้นมันก็ฮักกะพ่นดินนะอันพี่น้องหั้นนะฮักกะพ่นดินขึ้นตะบุตะบุก็มีนะคะ พี่น้องค่ะโอเคแล้วสาวจิ๋วสิขึ้นเมื่อก่อนพี่น้องเอ้ย ค่ำแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาน่าจะหาโมงแลงแล้วพี่น้องเอ้ย โอเคเด้อมาฮอดนี้สาวจิ๋วก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจ ให้สาวจิ๋วเฮ็ดคลิปต่อไปนะคะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย